อุ้มครับเดี๋ยวกลับไปเนี่ย21ต้องซ้อมแล้วซ้อมเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเก็บตัว ตรงเนี้ย มันจะเราฟิตขนาดไหนตอนนี้สภาพร่างกายเราเป็นไงบ้างหลังจากเราหยุดพักมา
ก็หยุดพักก็พักจริงๆครับก็ไม่ได้ ออกกำลังกายอะไรเท่าไหร่ครับก็ พยายามพักให้มากที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็กลับไปก็ อะไรอะทำงานให้มันหนักเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับก็ไปสู้ ในเลกที่2
กว่าจะกลับมาเล่นอีกทีเนี่ย11กรกฎาคมบอลถ้วยเอ็มเพลเลอร์แล้วก็18กรกฎาคมในฟุตบอลเจลีกนะฮะตรงนี้ความพร้อมของเราความมั่นใจของเราในการช่วยทีมเป็นไงบ้างครับ
ก็ ต้องกลับไปซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ที่โค้ชเลือกตัวผู้เล่นด้วยอะไรเงี้ยก็จะพยายามทำหน้าที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ
เมื่อวานมีข่าวแผ่นดินไหว กลัวไหม ตรงนี้
ก็กลัวเหมือนกันครับแต่ว่าก็ได้คุยกับทางทีมแล้วอะไรเงี้ยเขาก็บอกไม่ต้องกังวลเลย
ครับผมฝากอะไรถึงแฟนบอลชาวไทยที่เขากำลังติดตามอุ้มว่ากำลังจะพาทีมผลงานพีคขนาดนี้ครับผม
ครับก็ฝากแฟนบอล ชาวไทยครับแล้วก็ทุกคนด้วยที่มาวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็จะพยายามทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วก็ ทำให้ประสบความสำเร็จกับวิสเซลโกเบให้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ มันถ้ามันได้ไป AFC Champions League มันก็ดีอะไรเงี้ยก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด